สามดอก นี่ โคนตะไคยักษ์
โอ้ย มาเบิ่งอันนี้พี่น้อง แต่มันหักเอาบ่ได้ดอก ได้ดอกเดียวดอก เบิ่งทรง
นี่ดอกนี้เนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเฮานะคะ ในช่องสาวภูไท Channel ค่ะ
ครับ
วันนี้สาวภูไทก็พาขึ้นมาไต่เห็ดคือเก่าค่ะ มาแต่เช้าคือเก่า มาเลาะเบิ่งเห็ดตะไค
แม่น มื้อนี้ก็ฝนรินโปรยปรายพี่น้องเอ้ย
พายุเข้าอีกแล้วค่ะ
ไปตามลุ้นตามเชียร์นำกันนะพี่น้องเอ้ย ไปครับ อันดับแรกก็กดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนเด้อ
กดติดตามด้วยพร้อม
แม่นครับ ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งเห็ดกัน ใหญ่แล้ว
เห็ดตะไค
โอ้ ดีแซ่บเลยครับ
แกงแซ่บแซ่บ เมื่อวานนี้ถิ่มเห็ดเฮาตะกร้า มีเฮา มีเฮาหลายดอกอยู่
เฮ็ดไปแล้วเบิ่ง เอ้า
นางเฝ้าบ่ อันนี้เห็ดดิน เบิ่งเห็ดตะไคอยู่ฝั่งนี้
เบิ่งดอกนี่ตุปุอยู่
โอ้ แต่มันขาสั้นเนาะ
โอ้ นึกว่าเห็ดไข่เนาะ เบิ่งไกลๆ เนาะ
เห็ดดินมันงาม
นี่ดอกนี่ เอ้า ดอกเห็ดไปเลยนะ
เห็ดดิน ดอกมันแข็งดี มันหนา
ฟ้าก็ฮ้องพร้อมเด้อบาดนี้ สิบอกให้
มันลืมให้ลืมเลย
เอา ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง
ดูขามันนะ ตรงข้ามกับหม่องเมื่อวาน ปิดท้ายวันนี้เนาะ
ยังเหลืออยู่ พันหลา
พันละ
ใหญ่
เฮ็ดอะไร โอ้โห
พันใหญ่ เบิ่งดอกนี่ มันจะขาใหญ่ นั่นดอก
นี่ดอก
เออ แต่สีบานเค็งจังหน่อย
แน่นอยู่ได๋
ขาหักไหม
ขึ้นค่ะ
ที่เลย
ดอกใหญ่ก็ได้เนาะ
โอ้ ว่านะ
เมื่อวานนี้ก็เป็นดอกบานในแล้ว มื้อนี้ก็คือเป็นดอกจะดูขึ้นมาอีก
คนละชุด มีชุดหลาก
ก็เป็นหมดเลยเด้ ผู้ดอกนึง
ในป่าเก่านั่นมีแต่ดอกบานอย่าง
ตอนนี้ฝนเริ่มแห้งเฮาแห้งเฮาแล้ว
ถ้าแห้งกว่านี้คงสิเรียบร้อย ได้เห็ดกอเห็ดไคอยู่นำกันเนาะ
ดอกแข็งดีขนาด อันนี้บอก
ป่านี่ดอก
ที่ไหน นี่ โอ้
มันจะเป็นเห็ดเผิ้งหวานเนาะ
เห็ดเผิ้งหวาน
ท้องเด้ โอ้ย เหลืองเหลือง คนนี้จ่งไว้ เต็มฮูหนึ่งบาด
ข้างนี้หมดแล้วเนาะ เขาเอามาแล้ว
นี่ หม่องปกไว้ ท้องใหญ่
ใหญ่อยู่บ่
เอาออกอยู่เมื่อวาน โอ้โห เบิ่งฮู
สามดอก โอ้โห เบิ่ง งามขนาด
นี่ปกไว้อยู่ มันหันเติบ
อันนี้ก็ปก เอ้า เอา
เห็ดดินบ่
เห็ดไข่ เห็ดดิน คือหอมคือเห็ดไข่แท้ เห็ดไข่อยู่
โอ้ นึกว่าเห็ดดิน
ฝนตกห่ำแล้วมันสีจะไม่คล้ายๆ เนาะ นี่คือ
โอ้ โพนนี่เติบหลายดอกอยู่พี่น้อง ดอกพอดีทั้งหมดเลย พู้นนะ
ตุปุอยู่เนาะ
เป็นตุปุพอดีเสียบไม้ปิ้ง
ได้แบบนี้ หนามเนี่ย
โอ้ หนามแทง โอ้ โพนนี่หลายดอกอยู่
สามดอก
อยู่ใน
เมื่อวานนี้ได้เอาจากคุณ
บ่ มันบ่มีเงา โอ้ ใหญ่แล้วตัวนี้ โอ้ สองดอก ใหญ่ไวอยู่สิ บางดอกก็ได้
แม่น บางดอกก็นั่นเสิร์ฟไปเลย ดอกบักใหญ่ อื้อหือ
โอ้ ดอกนี่บ่ บานเปิดซื้อ บานกบโดก นี่เขาก็ได้คือกัน
โอ้
โอ้ โอ้ ดอกนี้สมงามแท้ ขามันบ่ใหญ่ก็ดอกเนาะ
ขามันใหญ่แต่ดอก
ขามันติดอลังการขนาด
ขี้ตุขนาดบ่ ดอกใหญ่แท้เนี่ย
เห็นมันขาวๆ พี่น้อง
นี่ ต้นท้อง
ท้องขาว
สวยมากเลย
งามอยู่มัน
งาม เราต้องเอาใบตองปกตลอดเวลา
ให้ดอกเดียว
มีคุณสองดอก
บ่
ตูมดอกหนึ่ง บานดอกหนึ่ง
ไงแล้ว หลังจากจอบมาหลายมื้อ
อดขนาด นี่ โคนตะไคร่ยักษ์ ฝั่งนี้ดอกนึง โอ้ โหนนี่ว่าไง ตะแกรงตะวันงาม
พี่ บานละหลายดอก พี่ก็ดอกหนึ่ง
โอ้ย นี่ก็สองดอกนะ
แม่นอยู่พุ่นสอง เป็นจั่งใด เอาได้ปะ
โอ้ ได้ มันขาวขนาดนี้
ฝนตกระบานแล้วมัน
มันจะสลุ ขาวก็สลุไปวะ
มันยัง
มันจะสลุ
ยังงามอยู่
โอ้โห ดอกนี้แข็งขนาด
ผมโดมนี่ดอกนี้
โอ้ ตอนดอกตูมแต่ละงามเนาะ
บ่เห็นเมื่อวาน เห็นอยู่เนาะ
ดอกเพิ่นจะโต ดอกนี้สิ ดอกนี้
ดอกน้อยมันพกไว้นะ ถ้าดอกส่ำนี้น่ะเนาะ มื้ออื่นน่ะเนาะ
มื้ออื่นเติบ
ก็ใหญ่ไวคือเก่า ได้เก็บคู่มื้อเลยพี่น้องเอ้ย
ตก ตก ฝนมันตก
ถ้าดอกน้อยยังมีอยู่กะ มื้ออื่นก็ต้องได้คือเก่า
เห็นว่าหลายอยู่ได้ดอกน้อยจริง เอาไหมดอกนี้
เห็นแต่ขาขาวๆ โอ้
ว่าดอกหนึ่งคุณว่า
โอ้โห
เมื่อวานนี้มามันไม่ทันได้เติบเนาะ
ยังดอกน้อยอยู่ โอ้ หลาย หลายดอกอยู่
ปกไว้นะเด้อ
ยังเอาปกไว้
มื้ออื่นได้อยู่ดอก คันปกไว้นะ
เออ โอ้
มึงขา โอ้ ใหญ่คัก
เอาอย่างน้อยมา เอาไปอย่างน้อยมา
เห็ดมันหลายมันนี่ คุณดอกไปที่ฝั่งคุณ มื้ออื่นนี่บานเท่าหมดเลยนี่ อันนี้เอานี่ งามขนาด
โอ้ มันคือมาชุมนุมกันอยู่นี่ ชุมนุม
ใช่ จะได้ไม่เกินห้า
บ่
ชุมนุมได้ <laughs> แต่ไม่เกินห้าคน
โอ้
โอ้ งามขนาดนี้
งามอยู่มัน
แต่ว่าถ้าไม่เอาใบตองปกอะ ก็อยู่ที่เดียว
ตะไคยักษ์ แต่ดอกมันน้อย ตะไคยักษ์แต่ดอกน้อย
บ่ ไม่ถึงแล้ว ดอกบ่ได้นี่
เอา มันเคยเป็นตะไคยักษ์อยู่นี่ มันก็ออก โอ้ ได้เคิ่งตาน้อย เกือบเต็มตาน้อยพุ่นเด้อ
เห็ดไข่น้อย
ดอกตูมนี่ โอ้ย มาเบิ่งอันนี้พี่น้อง แต่มันหักเอาบ่ได้ดอก ได้ดอกเดียวดอก เบิ่งทรง
นี่ดอกนี้เนาะ
โอ้
เป็นปุ่ม
เบิ่งสะออนเด้ มันยังเหลือเติบเนาะ ปกไว้นะ เอาไว้ เอาตองปกไว้นะ มื้ออื่นใหญ่เด้อ <laughs> ถ้าเบิ่งมื้ออื่นมันสิเป็นปุ่มบ่ อ้าว นี่ผลงานเฮาวันนี้ นี่ อันนี้ดอกตูม อันนั้นเห็ดสมปี เห็ด
เห็ดรวม เห็ด
เห็ดดิน เห็ดกอ
เห็ดถ่าน เห็ดนาแล โอ้ เห็ดนาแล อีแม่ดมหลายเทื่อขนาดแล้วว่าเห็ดปะเด้อ นี่คือดอกใหญ่แท้แล้ววะ
มันอยู่โพน มันเลยใหญ่
เบิ่งดอก เห็ดนาแล มื้อนี้ยายจองแล้ว นึ่งไว้กินแล้วอะ
เออ
มันสิหมดแล้ว
นี่ นี่ เอ้า วันนี้อาบน้ำเรียบร้อย ฝนตกละ
ฝนตกเปียกหมด แม่น เสื้อกันฝนก็ไม่อยู่ มื้อนี้มันตกแฮงเนาะ
ตกรินมันตกถี่เนาะ แต่ใครอยู่มันตกริน เอ้า
ส่ำนี้ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวภูไทนำค่ะ
ครับ
หาไปเรื่อยๆ ช่วงนี้เห็ดตะไคก็เอาเรื่อยๆ ค่ะ
ครับ
พอได้เก็บอยู่ดอก
ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ